นิเทศ บุคคลผู้ไม่มักโกรธเป็นต้น หกสิบแปด หนึ่ง บุคคลผู้ไม่มักโกรธเป็นไฉน ในข้อนั้น ความโกรธเป็นไฉน ความโกรธ กิริยาที่โกรธ ภาวะที่โกรธ โทสะ ความประทุษร้าย ภาวะที่ประทุษร้าย ความพยาบาท กิริยาที่พยาบาท ภาวะที่พยาบาท ความพิโรธ ความพิโรธตอบ ความดุร้าย ความเกรี้ยวกราด ความที่จิตไม่ยินดี นี้เรียกว่า ความโกรธ ความโกรธนี้อันบุคคลใดละได้แล้ว บุคคลนี้เรียกว่า ผู้ไม่มักโกรธ สอง บุคคลผู้ไม่ผูกโกรธเป็นไฉน ในข้อนั้น ความผูกโกรธเป็นไฉน ความโกรธครั้งแรกชื่อว่าความโกรธ ความโกรธในเวลาต่อมาชื่อว่าความผูกโกรธ ความผูกโกรธ กิริยาที่ผูกโกรธ ภาวะที่ผูกโกรธ ความตั้งไว้ ความทรงไว้ ความดำรงไว้ ความสั่งสมไว้ ความผูกพัน ความยึดมั่นไว้ ซึ่งความโกรธ มีลักษณะเช่นว่านี้อันใด นี้เรียกว่า ความผูกโกรธ ความผูกโกรธนี้ อันบุคคลใดละได้แล้ว บุคคลนี้เรียกว่า ผู้ไม่ผูกโกรธ นิเทศ บุคคลผู้ไม่ลบหลู่บุญคุณผู้อื่น เป็นต้น หกสิบเก้า หนึ่ง บุคคลผู้ไม่ลบหลู่บุญคุณผู้อื่นเป็นไฉน ในข้อนั้น ความลบหลู่เป็นไฉน ความลบหลู่ กิริยาที่ลบหลู่ ภาวะที่ลบหลู่ ความไม่เห็นคุณของผู้อื่น การกระทำที่ไม่เห็นคุณของผู้อื่น นี้เรียกว่า ความลบหลู่ ความลบหลู่อันบุคคลใดละได้แล้ว บุคคลนี้เรียกว่า ผู้ไม่ลบหลู่บุญคุณผู้อื่น สอง บุคคลผู้ไม่ตีเสมอผู้อื่นเป็นไฉน ในข้อนั้น ความตีเสมอผู้อื่นเป็นไฉน ความตีเสมอ กิริยาที่ตีเสมอ ภาวะที่ตีเสมอ ความตีเสมอโดยนำความชนะของตนมาอ้าง เหตุแห่งความวิวาท ความแข่งดี ความไม่ลดละ นี่เรียกว่า ความตีเสมอ ความตีเสมอนี้อันบุคคลใดละได้แล้ว บุคคลนี้เรียกว่า ผู้ไม่ตีเสมอผู้อื่น